ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น bloxfruit King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ในรายการวอลกชน WinRockeR Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาแต่งเป็นตัวละครอนิเมะนะครับผมคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจากที่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนจากตัวละครเลโก้ของเรากลายเป็นตัวละครอนิเมะเนี่ยเราจะเหมือน feel เล่น Roblox อยู่หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก่อนอื่นนะครับผมคุณผู้ชมผมขอนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยคลิปนี้ผมขอสักสองร้อยไลค์แล้วกันนะอีกทั้งนะครับผมคุณผู้ชมครับผมช่อง WinRocker ของเรานะครับผมมีการแจก Robux ฟรีด้วยถ้าคุณไม่อยากพลาด Robux ฟรีเนี่ยกดติดตามไว้เดี๋ยวนี้เลยคลิปใหม่นะครับผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เป็นแรกนะครับผมรับไปเลยยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดเด้อเอาละเอาละเอาละคุณผู้ชมจ๋าตอนนี้นะครับผม map บ้านพูลวิลล่าที่ผมอยู่มาโดยตลอดนะครับผมกำลังจะอัปเดตแล้วนะครับผมแล้วก็เออมันจะใหญ่กว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับผมผมอยากให้ทุกคนเข้ามาลองเล่นกันดูก่อนที่จะอัปเดตนะครับผมเป็น map แนว hangout นะครับผมแล้วผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าอัปเดตไปแล้วเนี่ยมันจะแบบมี quest มีอะไรดีไหมที่แบบว่าเดินทำเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยดีไหมคุณผู้ชมก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าอยากให้ map บ้านพูลวิลล่ามีอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยตอนนี้นะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บ Roblox กันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะคุณผู้ชมผมอยากให้คุณทำสิ่งนี้ครับผมนั่นก็คือมาที่ช่อง search ครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า WKC แล้วคุณ search เป็นกลุ่มนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชม WinRocker Family WKC คนอยู่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนนะครับผมเข้ากันให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมใช้กลุ่มนี้ในการแจก Robux ฟรีนะครับผมคุณเข้ากลุ่มนี้ไว้นะครับถึงจะได้ Robux ฟรีนะถ้าสมมติว่าคุณเล่นกิจกรรมแต่ว่าคุณไม่ได้เข้ากลุ่มนี้ผมไม่สามารถแจกให้คุณได้นะครับผมอีกทั้งนะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าคุณเหลือสักสอง Robux นะครับผมเข้ามาที่ส่วนของ store ครับผมมีเสื้อของผมมามากมายเลยนะคุณผู้ชมครับผมเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นอันนี้คือเสื้อของฮาโลวีนนะครับผมเลยปรับเป็นราคาห้าไว้นะครับผมแต่ว่าตอนฮาโลวีนเนี่ยผมจะขายห้า Robux นะครับผมหรือว่าแปด Robux ครับผมจำไม่ได้นะส่วนใครที่อุดหนุนแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอะไรเนี่ยขอ Robux นะครับหนูเพิ่งมาใหม่อย่าลืมเล่นกิจกรรมด้วยนะครับอ่าคุณผู้ชมครับผมหลังจากที่คุณเข้ากลุ่มอันนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยว่าคุณจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกที่คุณจะต้องใช้เลยนะผมบอกเลยว่ามันอาจจะดูแพงหน่อยแต่ผมคิดว่าน่าใช้อีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผมนั่นคือ headlight นั่นเองนะครับผมคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ headlight นะครับผมเพื่อที่จะให้มันเนียนขึ้นหรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ใช้ headlight นะคุณก็สามารถใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับผมที่เป็นเอ่อเป็นหลอดไฟนะครับผมเพราะว่าหัวมันก็จะเป็นเหมือน headlight เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นหัวมันจะเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบ headlight แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือหัวหายไปเลยนะครับผมอันนี้คือของที่คุณจะต้องใช้นะแล้วอย่างต่อไปเลยนั่นก็คือตัวละครอันนี้ครับผมคุณผู้ชม Elna of the Star นะครับผมซื้อไปเลยครับผมสอง องร้อยห้าสิบ Robux อันนี้คือของที่คุณจะต้องใช้นะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเลยลิงก์อันนี้นะครับผมผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นี้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมคือกดเข้าไปเพื่อคุณจะเจอเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีของที่มันแบบ off sale ด้วยคุณก็แค่ติ๊กว่าให้มันไม่ต้องโชว์ไปก็ได้นะครับสำหรับของที่ off sale ของที่ผมจะเอามาใช้ในวันนี้นะครับผมนี่คุณก็สามารถเอาแบบนี้มาได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะอ่ามีชุดอันนี้แล้วก็มีตาเป็นอันนี้แล้วกันสีม่วงนะครับผมนี่เป็นอันนี้มันเป็นเสื้อผ้า ทรี ดี นะครับผมเป็นส่วนของแจ็คเก็ตเราซื้อไปเลยครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ซื้ออันนี้ไปเลยเป็นหัวนะครับผมคุณจะเป็นที่ต้องมี headrest เท่านั้นนะเขาเขียนไว้นะครับผมถ้าสมมติว่าไม่มี headrest มันจะมองไม่เห็นเอานะโอเคเรากดซื้อไปเลยนะครับผมในส่วนของหัวอันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวผมจะต้องเอาของพวกนี้ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องเอาของพวกนี้ออกก่อนเพราะว่าเออมันไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะครับผมในส่วนของตัวอนิเมะของเรานะครับผมอ่ะเราใส่ชุดอันนี้ไปเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตัวเรายังเป็นบล็อกอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมเออตัวเป็นบล็อกอยู่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อใช้เป็นตัวละครนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะกดใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะโอเคผมกดใช้เป็นอันนี้แล้วผมเอาทรงผมออกเอานี้ออกเอาหัวมันออกนะครับผมแล้วก็ใส่หัวนี้แต่อันนี้เท่ากับว่าเราก็จะใช้แค่แขนขาตัวอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่คลาสสิกนะครับผมเอาหัวนี้นะครับผมปรับเป็น headless ครับผมดูดิเห็นปะกูกลายเป็นตัวละครอนิเมะแล้วผมจะลองใช้เป็นหัวนี้ดูนะครับผมเผื่อคุณผู้ชมจะซื้อแบบว่าถูกๆหน่อยไม่ต้องใช้ headless นะครับผมอุ้ยได้อยู่มั้งเออประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่า headless มันจะเนียนกว่านะคุณผู้ชมนะเออมันจะเนียนกว่าคุณจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมยังย้ำคำเดิมว่า headless มันเนียนกว่านะเดี๋ยวดูอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็น headless แล้วกันนะถ้าสมมติว่าคุณจะใช้หลอดไฟก็ได้นะครับผมแต่ว่าหัวมันจะเล็กมากๆเลยนะผมใช้เป็น headless นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาทรงผมมาใส่นะครับผมน่าจะใส่ได้เหมือนปกติเลยนะน่าจะนะมันก็แค่เป็นความน่าจะเดี๋ยวผมจะลองใส่อันนี้ดูอันนี้ผมมีแม่งได้เลย อุ้ยแม่งได้เลยอุ้ยดูทรงผมนี่ดิเย็ดลูอะไรเนี่ยก็หมวยนี่คะนี่นี่นี่ลองใช้ก็หัวก็หมวยดิคะอุ้ยได้เลยผมซื้ออันนี้เลยแล้วกันร้อยสามสิบซื้อไปเลยโอ้โหพระเจ้าพระเจ้านี่มันอะไรกัน Roblox มันพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อ ทรี ดี นะครับผมนี่ไงเราใส่เสื้อ ทรี ดี มาแล้วใช่ไหมตัวเราเป็นอย่างนี้เราใส่ทรงผมไปอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยใส่ต่างหูที่มันมีมาให้ก็ได้ครับได้ไหมมันจะเลยป่าวะเฮ้ยใส่ได้นี่ใส่ไปต่างหูได้เลยเนี่ยหูที่มันมีมาให้เนี่ยโอเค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 เดี๋ยวไปดูใน map กันนะครับผมว่าตอนนี้ตัวผมเป็นไงนะครับ oh my god นี่ตอนนี้ฉันกลายเป็นตัวอนิเมะเลยอย่างนั้นเหรออุ้ยดูดิมันใช้แอนิเมชันได้ด้วยหัวออกเฮ้ยดูดิเดี๋ยวลองใช้อะไรเต้นๆหน่อยนะครับเย้ลู มันกลายเป็นตัวอย่างนี้จริงๆว่ะคุณผู้ชมผมจะลองใช้แอนิเมชัน dance ใน map ดูนะครับดูดิเย็ดโด อุ้ยเป็นอนิเมะจ๋าเลยว่ะรอบนี้ดูดิอุ้ยผมชอบว่ะพอมันกลายเป็นตัวอย่างนี้ดูดิแล้วคุณก็เอาไปแต่งเป็นเอาเป็น adapt อะไรก็ได้นะครับผมสมมุติว่าคุณไม่อยากใส่เสื้อผ้าแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาเสื้อผ้าแบบอื่นมาดูแล้วกันนะครับผมวิธีการนะครับผมในการเลือกเสื้อผ้านะครับผมเราเข้าไปที่ Avatar Shop นะครับผมแล้วก็เลือก Clothing ครับผมแล้วก็ไปที่แจ็คเก็ตนะครับตรงนี้เลยคุณผู้ชมก็จะมีชุดมากมายให้คุณได้ลองใส่นะครับผมคุณก็ลองเลือกเอาว่าคุณจะแต่งเป็นตัวอะไรนะครับคุณจะอาจจะเป็นเป็นตัวละครผู้ชายก็ได้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแต่งเป็นตัวละครผู้ชายดูนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน เออเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ไงเพราะเราเป็นแบบเป็นผู้ชายไงหรือถ้าผู้หญิงแต่งอย่างนี้ก็น่ารักดีนะครับผมเอาไปใช้กันได้นะครับไม่กี่ Robux เองแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองแต่งเป็นผู้ชายดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นอันนี้นะครับผมคุณผู้ชมเป็นเอ่อเสื้อซามูไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเอาละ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 เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกนะครับแล้วเดี๋ยวใส่เป็นเสื้อซามูไรนะครับผมเอาทรงผมอันนี้ออกนะครับแล้วก็เอาหัวนี้ออกเดี๋ยวผมจะลองใช้หัวอีกแบบนึงนะแต่มันไม่น่า work ว่ะใช้ headless น่าจะ work ที่สุดแล้วอู้โอเคเป็นซามูไรหญิงแล้วกันทั้งนั้นนะเฮ้ยแต่เราเป็นอยากเป็นโจทย์ผู้ชายไม่ใช่เหรอผมลองหาทรงผมที่เป็นผู้ชายหน่อยเอาตังหัวออกอ่านี่โซโลโซโลโซโลเออลองใส่เป็นโซโลดู oh my god ไม่ใช่แล้วนี่ไงแม่งทำไมมันเหมือนผู้หญิงจังวะมันเปลี่ยนตัวได้ป่าวะเนี่ยลองดูหน่อยดิว่ามันเปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่มันดูเป็นผู้ชายหน่อยอะเฮ้ยนี่ไงอุ้ยอกเริ่มใหญ่โอเคเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนแขนกันบ้างแขนตัวเมื่อกี้แขนตัวเมื่อกี้อันไหนวะเฮ้ยแต่มันเป็นมือแบบนี้ว่ะคนดูเออไม่ได้ว่ะมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มันต้องใช้ ของตัวนี้แหละเออมันต้องใช้ของตัวนี้แหละอันอื่นผมผมว่ามองมันไม่ไม่ค่อยเหมาะว่ะก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่อ่าเดี๋ยวลองรีตัวหน่อยเออเนี่ยมันก็ได้อยู่ถ้าคนดูไปแต่งกันดีๆนะโคตรแจ่มเลยอ่ะดูดิเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกแล้วกันนะว่าแบบว่ามันใช้ของอะไรบ้างนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะคำนวณให้ดูนะครับผมว่าของที่ผมแต่งไปเนี่ยมันกี่ Robux นะครับผมโอเคคุณผู้ชมของที่ผมแต่งไปกับเซตนี้นะครับผมก็อันนี้มันมีอันนี้ off sale นี้เรายังไม่นับนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบนี่ไงเป็นสองร้อยแปดสิบนะครับผมเราใช้ไปสองร้อยแปดสิบสำหรับส่วนพวกนี้ส่วนตัวละครเราใช้ไปสองร้อยห้าสิบใช่ไหมตัวละครสองร้อยห้าสิบเออไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวให้ฟิลขึ้นแล้วกันนะงบมันประมาณนี้นะครับผมประมาณห้าร้อยนิดๆนะประมาณนั้นแหละนะครับผมคุณผู้ชมถึงจะได้ตัวแบบนี้มานะครับผมเราไม่รวมหัวนะเพราะว่าหัวเนี่ยมันของผมใช้เป็น headless นะครับถ้ารวมไปเนี่ยมันสามหมื่นกว่าเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในงบห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมให้ห้าร้อยกว่า Robux นะครับผมคุณผู้ชมถึงได้ตัวละครนี้มานะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับตัวละครอนิเมะอันนี้นะครับผมถ้าอยากไปแต่งตามก็ไปแต่งกันได้เลยนะตามคลิปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ข้างล่างนี้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับผมรักทุกคนมาก see you เจอกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บหมูอ่ะ
นี่คุณคุณนั่นแหละ ผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะ มีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาส ทีเชิ้ตเสื้อที่มี สอง ชั้น เสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกง แล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาว มีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRockeR Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRockeR Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกัน สามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ